วิชาการศึกษานะครับ วิธีสอนแบบระดมพลังสมองหรือว่า brainstorming ความหมายของวิธีการสอนแบบระดมสมอง ก็คือเป็นวิธีการสอนที่ใช้ในการอภิปรายโดยทันที โดยไม่มีใครนะครับกระตุ้นกลุ่มผู้เรียนเพื่อหาคำตอบ หรือทางเลือกสำหรับปัญหาที่กำหนดอย่างรวดเร็ว แล้วก็ในระยะเวลาอันสั้น โดยผู้เรียนจะแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆ ช่วยกันคิดหาคำตอบ หรือทางเลือกสำหรับปัญหาที่กำหนดให้มากที่สุด และเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วช่วยกันพิจารณาเลือกทางเลือกที่ดีที่สุด ซึ่งอาจมีมากกว่า 1 ทาง ขั้นตอนวิธีการสอน 1. กำหนดปัญหา 2. แบ่งกลุ่มผู้เรียน แล้วก็อาจจะเลือกประธานหรือเลขา เพื่อช่วยในการอภิปราย และก็บันทึกผล 3. สมาชิกทุกคนในกลุ่ม ช่วยกันคิดหาคำตอบ หรือทางเลือกสำหรับปัญหาที่กำหนดให้มากที่สุด ภายในเวลาที่กำหนด โดยปัญหาของแต่ละกลุ่มอาจเป็นปัญหาเดียวกันหรือต่างกันก็ได้ 4. คัดเลือกเฉพาะทางเลือกที่น่าจะเป็นไปได้ หรือว่าเหมาะสมที่สุด 5. แต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานของตนในข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ตรงนี้อาจจะสลับกันได้ และ 6. อภิปรายและก็สรุปผลนะครับ